สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมวิชัยช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้วันนี้ไป ตัดกระถินนะครับ ที่สวนนะครับเอามาให้แพะนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกระถินที่เราได้มานะครับ ก็ได้มา หนึ่งรถนะครับ รถปิกอัพครับวันนี้ครับ เราก็จะแบ่งเป็นสองประเภทครับ พวกนี้ ก็จะใส่เครื่องสับนะครับอันไหนต้นยาวๆนะครับเราก็ จะไปทำ ขึ้นห้านให้เขานะครับสำหรับเป็นบุฟเฟ่นะครับวันนี้ครับ ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เรา เริ่มอัดกันอีกทีนึงนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับจากที่เราแยก ต้นกระถินไว้นะครับมี ต้นใหญ่กับ ต้นเล็กนะครับ อันไหนต้นเล็กๆเราก็ จะ เอาไว้สับนะครับ แล้วก็ ใส่ถุงไว้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราดูครับว่า ขึ้นห้านอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ผมก็จะเรียกเขาว่า บุฟเฟ่นะครับตรงจุดนี้ครับ ห้านตรงจุดนี้ผมจะเรียกว่าเป็นห้านบุฟเฟ่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในครับ นี่นะครับ เป็นชื่อของ ฟาร์มนะครับ นี่ครับ กำลังกินเลยครับ พอดีกระถินไปตัดที่สวนนะครับ หรือถ้าเราเห็นข้างทางจุดไหน สวยๆเราก็ตัดมานะครับ นี่ครับ ผมก็จะมาใส่ รางลักษณะนี้ครับ ตรงจุดนั้นก็จะเรียกว่า บุฟเฟ่ครับ นี่ครับ พวกเปลือกเขาเขาก็จะแทะกินดีนะครับ นี่ครับ จากไอ้ตรงจุดนี้นะครับ มันก็จะ ถูกเขาแทะออกเหลือแต่แกนข้างในนะครับตรงจุดนี้ครับ นี่ครับกินดีครับ กระถินโปรตีน ถือว่าสูงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งคลอดลูกนะครับ เจ้ากาแฟครับตัวนี้ครับชื่อกาแฟครับ ลูกชายก็ กินอยู่ข้างในครับเจ้าลาเต้ครับ ไอตัวนี้ก็ท้องครับตัวนี้ครับชื่อมะตูมครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับท้องประมาณอีกเดือนกว่าก็จะเห็นลูกเขาแล้วครับตัวนี้ครับ ไอตัวนี้ก็เป็นในพ่อพันธุ์นะครับ เจ้าเพชรครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะครับว่า อีกส่วนหนึ่งเขา จะไปทำยังไงครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ต้นไม่ใหญ่นะครับอันไหนที่ว่าเราสับได้แล้วก็จะนำมา ใส่เครื่องตัวนี้นะครับ เวลาเราสับออกมานะครับ ก็ จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นกระถินสับนี้นะครับ ครับเครื่องนี้ เป็นลูกสาวนะครับตรงนี้นะครับ ก็ช่วยงานดีครับ นี่ก็จะเป็นแม่บ้านนะครับ เดี๋ยว นี่ครับหลังจากที่เรา สับเสร็จนะครับ แล้วเราก็จะมา ใส่ถุงไว้อย่างนี้นะครับ เรา ล็อกอากาศเขานะครับไม่ให้อากาศเข้าและไม่ให้อากาศออกนะครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นใน โรงเรือน เก็บอาหารนะครับตรงจุดนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระถินใหญ่นะครับเราก็จะไว้ให้เขาบุฟเฟ่นะครับตรงจุดนี้ครับ ส่วนตัวถามว่าปลูกเยอะไหมนะครับก็ ก็ถือว่าหลายไร่อยู่ครับ ก็ถือว่ากินพอเพียงครับตลอดปีครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นถุงที่เราจะต้อง ใส่ในกระถินนะครับแล้วเราก็ หมักเข้าไว้นะอาทิตย์หนึ่งก็สามารถ เอามากินได้แล้วครับนี่ครับ นี่ ที่ ฟาร์มไม่ได้ ยังไฟฟ้ายังไม่ถึงนะครับพอดีผมทำอยู่ที่ไร่นะครับ ครับวันนี้ก็ได้มา รถปิกอัพหนึ่งเลยนะครับวันนี้ครับ นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งครับอยู่ข้างบนครับ รถปิกอัพหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถุงปุ๋ยได้ครับ ที่เราจะ สับเขาแล้วก็ บรรจุใส่ถุงนะครับก็อยู่ประมาณ เกือบเกือบยี่สิบถุงครับรอบหนึ่งรอบหนึ่ง นี่นะครับ
ติ่งไงปวด ติดแล้ว
นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เจ้ามะลินะครับ มะลินะครับ น่ารักดีครับตัวนี้ครับได้เดือนกว่าๆเองครับตัวนี้ครับเจ้ามะลิแต่ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นไอ้ เจ้าลาเต้นะครับไอ้ตัวนี้ครับ ก็เดือนกว่าๆเหมือนกันครับไอ้ตัวนี้ครับ นี่เป็นแม่เขานะครับ เจ้ากาแฟครับตัวนี้ครับ อินดี้ครับ ครับทริปนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับวันนี้ก็ แนะนำในเรื่อง ไปตัดกฐินมานะครับแล้วเราก็มาทำเป็นบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่กฐินนะครับ ครับสวัสดีครับ